เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง เชื่อว่าละครโลกหมุนรอบเธอตอนที่ผ่านมาทำเอาแฟนๆหลายคนอ้าปากค้าง กับฉากที่มานะมาเป็นหนุ่มบาร์โฮสและกลายมาเป็นตัวท็อปในที่สุด เรื่องนี้ต้องขยี้เจมส์จิหรือมานะ ซึ่งบอกว่านี่คือหนึ่งในความท้าทายของบทบาทนี้ และกว่าจะมาเป็นโชว์ที่เราได้เห็น ต้องซ้อมกันไม่ใช่น้อยๆเลยค่ะ
คือใน part ของไอตัวเป็นบาร์โฮสเนี่ยมันก็ค่อนข้างหนักหนา เพราะว่าตอนแรกผมก็คิดว่าการเป็นบาร์โฮสเนี่ยมันก็จะเป็นการ entertain อย่างเดียว ก็คือนั่งคุย แต่ในเรื่องนี้คือตั้งใจทำไว้ว่าให้มันเป็นแบบมีการ performance ด้วย คือโอเคใน part ของการทำงานปกติของบาร์โฮสที่เราคุ้นชินกันนะมันมีอยู่แล้ว แล้วเราก็จะมีการ part
ก็แบบเป็นแบบว่าพูดคุยชงเค่รื่องดื่ม
ของโชว์ ใช ใช่ ก็เป็นการแบบเอาอกเอาใจพูดคุยกับลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า
คือ
ใช่ แต่ว่าทีเนี้ยมันก็จะมี part ของแบบ performance อันนี้ก็จะ peak นิดนึง เพราะว่าพอมันเข้ามาเป็นในละครเนี่ย มันก็จะเป็นแบบ มันต้องมีท่าตรงท่าเต้นอะไรอย่างเงี้ย
ทำให้เราต้อง
ต้องไปซ้อมเยอะเลยฮะ เริ่มต้นตั้งแต่โอเคเรามาล้างกันใหม่เลยทำความเข้าใจกันใหม่ว่าโอเคสไตล์ของ strip dance เนี่ย strip dance ถ้าเกิดเราจะเห็นแบบเป็นการเต้นโชว์เต้นยั่วอะไรเงี้ยครับก็อันนั้นก็ต้องไปล้างใหม่ แล้วก็ก่อนที่จะเข้าซีนอีกก็ต้องมีวันไปอีกเพื่อที่จะไปซ้อม เซตท่านั้นๆเพิ่ม
กับเพลงให้เข้ากับเพลง
ใช่กับเพลงกับทุกอย่าง
ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ในการซ้อม
โห ผมว่าหลายวันอยู่นะ หมายถึงว่าคือสมมุติ ถ้าเกิดว่ารวมรวมกันนะผมว่าน่าจะเกินแบบ5 วัน 10 วันได้อะครับ ใช่หมายถึงว่าคือมันจะค่อยๆแบบไปซ้อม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 ไปเรื่อยเพราะว่า โอ้มันก็ค่อนข้างยากครับมันเป็น skill ใหม่จริง ๆ ครับ แล้วเราก็อยากทำให้มันดีก็เลยแบบเอ้ยคุยว่าเอ้ยเราลองไปแล้วกันเอาแบบเอาให้แบบให้มันแน่นๆหน่อยเสน่ห์ของมันเนี่ยคือการเหลื่อมจังหวะนิดๆเพื่อให้มันดูแบบ
ย้วยย้วยย้วย
ดู ย้อยๆมีแบบมีsex appeal เบาๆอะไรเงี้ยมันจะเป็นแบบจังหวะ
เออ
อะไรเงี้ยแบบมันจะมีแบบ มันจะมีทั้งเร็วทั้งช้าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งสิ่งพวกเนี้ยคือเราก็ต้องเอาแบบพื้นฐานให้แน่น แล้วก็ค่อยเอาไปบวกกับ
Okay.
feeling อีกทีหนึ่ง ก็ไม่ได้คิดว่าจะทำอะไรขนาดนี้ด้วยครับ
เอาไปเลย100ค่ะ ไม่ใช่แค่คะแนนความตั้งใจของหนุ่มเจมส์นะคะ100ดื่มค่ะ เจอหนุ่มบาร์โฮสแบบเนี้ยก็ต้องเปย์ค่ะ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง